ภาพล่าสุดครอบครัวสงกรานต์เตชะณรงค์ก่อนจะมีสาวคนนี้โผล่มาร่วมเฟรมอีกครั้ง ยังคงเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมาให้ได้เห็นกันเสมอจริงๆนะคะสำหรับบ้านสงกรานต์เตชะณรงค์ทุกวันในเป็นวันพิเศษ แม้จะมีร่วมกันในสมาชิกในครอบครัวฉลองกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาในทุกๆปี โดยล่าสุดสงกรานต์นั้นก็ได้เป็นโมเมนต์อบอุ่นอีกที่บ้านสงกรานต์เตชะณรงค์กับแคปชั่นว่า Happy Birthday ก็เป็นวันเกิดของคุณปู่ไพวงศ์และหลานสาวกันมาพร้อมหน้าพร้อมตา เช่นเคยรวมไปถึงน้องปีใหม่และหลานสาวสุดที่รักของคุณปู่ไพวงศ์และก็มาร่วมกับแอปแม่แอปทักษอรอีกด้วย และก็ได้เห็นภาพสงกรานต์กับแอปนาร่วมเฟรมกันอีกครั้ง และความน่ารักในในช็อตนี้ทุกคนก็เห็นและพอกันทำเอาฮือฮากันไปด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะ